สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2023 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 12 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีวูลแฮมป์ตันจะพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 1 เวลา 22 นาฬิกาอาร์เซนอลจะพบกับเบิร์นลีย์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบลูตันทาวน์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 2 คริสตัลพาเลซจะพบกับเอเวอร์ตันคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 3 และเวลาเที่ยงคืนครึ่งบอร์นมัธจะพบกับนิวคาสเซิลคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 1 นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 16 เวลา 22 นาฬิกาซันเดอร์แลนด์จะพบเบอร์มิงแฮมเซาท์แฮมป์ตันจะพบเวสต์บรอมวิชอัลเบียนโคเวนทรีจะพบสโต๊กซิตี้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์จะพบกับมิลวอลวัตฟอร์ดจะพบกับรอตเธอร์แฮมมิดเดิลสโบรจะพบเลสเตอร์ซิตี้ฮัลซิตี้จะพบกับฮัดเดอร์ฟิลด์ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์จะพบกับบริสตอลซิตี้อิปสวิชทาวน์จะพบสวอนซีลีดยูไนเต็ดจะพบพลีมัธและคาร์ดิฟจะพบกับนอริชซิตี้ โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 13 เวลา 20 นาฬิการาโยเบกาโนจะพบคิโรนาเวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีอัลเมเรียจะพบเรอัลโซซิดัดเวลาเที่ยงคืนครึ่งกรานาดาจะพบเกตาเฟ่โอซาซูนาจะพบลาสพามาสและเวลาตี 3เรอัลมาดริดจะพบกับบาเลนเซีย ทั้ง 5 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต 3 และบีอินสปอร์ต 6 โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 12 เวลา 21 นาฬิกาเลเช่จะพบกับเอซีมิลาน เวลาเที่ยงคืนมอนซาจะพบกับโตริโน และเวลาตี 2:45 นาโปลีจะพบกับเอมโปลี ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต 1 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 11 เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีบาเยิร์นมิวนิกจะพบไฮเดนไฮม์คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD สตุตการ์ดจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูสปอร์ต 2 ดัมสตัดจะพบกับไมนซ์ 05 เอาบวกจะพบฮอฟเฟนไฮม์และเวลาเที่ยงคืนครึ่งโบคุมจะพบกับ FC โคโลน โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 12 เวลา 23 นาฬิกาแลงจะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงและเวลาตี 3เลออาฟจะพบกับโมนาโก ทั้ง 2 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต 5 โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 12 เวลาเที่ยงคืน 45 RKC วันไวจะพบโกเฮดอีเกิลเวลาตี 2 ทเวนเต้จะพบกับไนเมเกนและเวลาตี 3 วิทเทจจะพบกับฮีลาวิน โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 11 เวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีปอร์ติโมเนเซ่จะพบกับชาเวตเวลาตี 1 เอสเตล่าจะพบโมไลเลนเซ่วิเซล่าจะพบฟามาลิเคาและเวลาตี 3 ครึ่งวิตอเรียกิมาไลจะพบ FC ปอร์โต โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 13 เวลา 22 นาฬิกาอัลอักดุกจะพบอัลฮาเซมอัลไฟฮาจะพบอัลอิติฟักและเวลาตี 1อัลเวดาจะพบกับอัลนาเซอร์นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้างนะครับ ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 12 เวลา 17นาฬิกา30 นาทีนครราชสีมามาสด้า FC จะพบคัสตอมยูไนเต็ด เวลา 18นาฬิกาลำปาง FC จะพบจันทบุรี FC เวลา 18นาฬิกา30 นาทีชัยนาทฮอร์นบิลจะพบหนองบัวพิชญ FC และเวลา 19นาฬิกาพัทยายูไนเต็ดจะพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 32 เวลา 12นาฬิกาคอนซาโดเล่ซัปโปโรจะพบซันเฟรชเช่ฮิโรชิมาโชนันเบมาเล่จะพบกับนาโกย่าแกรมปัสอัลบิเล็กนิงาตะจะพบ FC โตเกียวเวลา 13นาฬิกาคาชิมะแอนเลอร์จะพบคาชิวะเรโซกัมบะโอซาก้าจะพบกับอวิสปาฟุกุโอกะและซากันโทสุจะพบกับโยโกฮาม่า FC และโปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 36 เวลา 12นาฬิกาแทจันซิติเซนจะพบกังวอน FC เวลา 14นาฬิกา30 นาทีแทกู FC จะพบกวางจู FC และเชจูยูไนเต็ดจะพบ FC โซลนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ